โดยมีความเห็นว่าให้รีบแต่งขันห้าขันแปดดอกไม้ธูปเทียนเพื่อเป็นการขอขมาหลวงปู่ตามที่เคยทำมาแล้วและก็ได้ผลมาหลายครั้งหลวงปู่จะหายจากการป่วยทุกครั้งไปโดยยืนยันของนายชัยถ้าได้แต่งขันห้าขันแปดขอขมาและก็เชิญแม่ชีมาร่วมสวดมนต์ด้วยยิ่งดีท่านก็จะหายเป็นปกติทุกคนเห็นชอบด้วยจึงให้นายชัยรีบไปดำเนินการโดยด่วนนะครับผมนายชัยขับรถไปที่บ้านขยุงเพื่อไปหาคนที่เคยแต่งขันห้าขันแปดเมื่อนายชัยออกไปแล้วลูกศิษย์ที่อยู่ที่นั่นซึ่งประกอบด้วยผู้ใหญ่บ้านบ้านรุนและก็ลูกบ้านอีกหลายคนรวมทั้งเจ้าของนากระท่อมที่หลวงปู่พักอยู่ด้วยได้ช่วยกันแต่งขันห้าขันแปดเฉพาะหน้าไปก่อนเพื่อเป็นการบรรเทาจนกว่านายชัยจะตามคนมาแต่งขันห้าขันแปดอีกทีหนึ่งโดยตัวนายน้อยเองได้อาสาไปหาธูปเทียนข้างนอกและก็นายน้อยได้ขับรถไปประมาณสามร้อยเมตรก็ได้เกิดรถติดหล่มไม่สามารถขับรถออกไปได้ทั้งๆที่ทางที่เคยขับรถออกไปเป็นประจำสะดวกตลอดเวลานะครับด้วยความร้อนใจก็อยากได้ดอกไม้ธูปเทียนโดยเร็วนายน้อยก็ได้ทำการล็อกรถแล้วก็อุ้มลูกเดินออกไปช่วงนั้น ช่วงนั้นเองนะครับผมรถนายชัยก็ได้ขับเข้ามาแต่ว่าก็ผ่านเข้ามาไม่ได้เพราะว่ารถนายน้อยน่ะจอดติดหล่มขวางอยู่จึงได้กลับรถไปจอดที่บ้านนายน้อยระหว่างนั้นก็คอยนายน้อยออกไปซื้อธูปและก็เทียนบรรดาชาวบ้านบ้านรุนรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านก็ได้ทยอยลากลับกันทีละคนสองคนชาวบ้านบ้านรุนซึ่งเป็นผู้หญิงพูดออกความคิดเห็นว่าถ้าจะให้ดีควรนำหลวงปู่ส่งโรงพยาบาลน่าจะเป็นการดีที่สุดแต่ก็กลับบ้านไปจนหมดไม่เหมือนทุกครั้งที่เขาเหล่านั้นจะอยู่กับหลวงปู่ตลอดเวลาไม่ยอมกลับกันง่ายๆจะไปก็ต่อเมื่อที่หลวงปู่ไปที่อื่นแล้วเท่านั้นมีลูกศิษย์ที่อยู่กับหลวงปู่ในกระท่อมแค่แปดคนเท่านั้นรวมทั้งเด็กที่เป็นลูกของนายจุกและก็นางเล็กด้วยต่างคนต่างหาวิธีให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของหลวงปู่ในขณะนั้นจับตามร่างกายของหลวงปู่ก็เย็นตลอดเวลา รถจึงวิ่งออกไปอีกครั้งแต่ไม่สามารถออกไปได้เพราะว่ารถของนายน้อยจอดขวางอยู่นายจุกจึงรีบร้องตะโกนบอกให้นายจันวิ่งไปสำรวจดูเส้นทางอื่นว่าจะสามารถนำรถออกไปทางไหนได้อีกเมื่อดูโดยทั่วแล้วก็เห็นว่าทางที่ออกได้เพียงทางเดียวก็คือขับฝ่าทุ่งหญ้าออกไปหาถนนเมื่อดูสภาพทางแล้วก็ไม่น่าจะออกไปได้แต่แล้วก็ตัดสินใจขับรถ ออกไปและก็สามารถขับผ่านไปได้เหตุการณ์บนรถในขณะนั้นที่ขณะที่กำลังเลี้ยวรถออกไปเพื่อที่จะขับรถผ่านทุ่งหญ้าออกไปก็ได้มีอาการบางอย่างที่แสดงให้เห็นว่าหลวงปู่ท่านจะมรณภาพแน่นอนแล้วให้ทุกคนได้เห็นอยู่บนรถต่างๆก็ร่ำไห้มองด้วยความอาลัยและก็สิ้นหวังหลวงปู่เริ่มหายใจแผ่วลงและก็ในที่สุดทอดมือทิ้งลงข้างกายและก็จากไปด้วยความสงบแต่อย่างไรก็ตามลูกศิษย์ก็ยังคงนำหลวงปู่มุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลด้วยความหวังว่าหมอจะสามารถช่วยให้หลวงปู่ฟื้นขึ้นมาได้ ระหว่างไปที่โรงพยาบาลนั้นนะครับผมนายศาสตร์ชาวบ้านตะปิดอำเภอบัวเชษก็ขับรถจักรยานยนต์สวนทางมานายจุกก็ได้ชะลอรถแล้วก็ตะโกนบอกให้นายศาสตร์ตามไปที่โรงพยาบาลบัวเชษโดยด่วนโดยบอกว่าอาการของหลวงปู่แย่มากไม่รู้จะรอดหรือไม่พอมาถึงโรงพยาบาลหมอและนางพยาบาลได้รีบนำหลวงปู่เข้าห้องฉุกเฉินทำการตรวจโดยละเอียดและก็สรุปผลว่า หลวงปู่สิ้นลมไปแล้ว ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงแต่ลูกศิษย์ก็ยังยืนยันว่าสิ้นลมไม่เกินสิบนาทีแน่นอนเพราะว่าระยะทางจากบ้านรุนมาโรงพยาบาลบัวเชษประมาณสิบกิโลเมตรและก็ได้ขับมาอย่างรวดเร็วด้วยลูกศิษย์ จึงไม่ให้ทางโรงพยาบาลฉีดยาหรือทำการอย่างใดเกี่ยวกับร่างกายของหลวงปู่ทั้งสิ้นเมื่อเห็นว่าไม่สามารถช่วยหลวงปู่ได้แน่นอนแล้วก็พากันนำร่างหลวงปู่กลับมาพอถึงบ้านตะปิดก็ได้แวะเอาจีวรของหลวงปู่ที่เคยให้ในศาสตร์ไว้เพื่อมาคลองให้หลวงปู่ได้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อย